โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆชาวเกมเมอร์สายอนิเมะทุกคนด้วยนะ วันนี้เราอยู่เกม TensuraKingOfMonsters หรือว่าเกมเกิดใหม่ทั้งทีก็กลายเป็นสไลม์ไปซะแล้ว ในวันนี้ได้มีตู้เปิดสักทีหนึ่งนะ เป็นตู้ collab กับเรื่องปราชญ์หนึ่งในใต้หล้ากับตราสุดอัปยศ ตอนนี้ก็มีตัวละคร 2 ตัว มีลูรีกับมาเทียสนะครับ 2 ตัวนี้เนาะ2ตัวนี้ตัวนี้เป็นตัวละคร buff heal นะครับสำหรับลูรี ในส่วนของมาเทียสเป็น DPS ควบคุมเป็นสาย damage แล้วก็มีการควบคุมด้วยนะครับตัวนี้ ก็สองตัวนี้ผมคาดว่าผมอยากจะได้ทั้งสองตัว <laughs> อยากได้มาเก็บไว้ อันนี้ก็เป็นการที่เราทำภารกิจนะ แล้วก็ได้มาเทียสนะครับ เฮ้ย ก็ดีเหมือนกันนะครับทำภารกิจไปเรื่อยๆ มี quest อยู่กี่วันนะ เนี่ย มีอยู่4อันนะแต่ว่า quest ก็ตามนี้ครับ สังเวียน arena อันนี้ใช้สัญลักษณ์ดวงดาวในการสุ่ม10ครั้ง อ๋อ เป็นการที่เราสุ่มตัวละครเนาะ แล้วก็อัพต่างๆนานานะครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน การสุ่มนี่ผมแนะนำเลยต้องได้ลูรี โอเค ก็ถ้าได้มาเทียสก็เกลือ <laughs> เพราะว่ามันแจกฟรี ไปครับ มี100ครั้งนะ การันตีอยู่ที่100นะครับ ไม่รู้ว่าจะออกก่อนหรือเปล่า ขอให้ออกก่อนสีส้มมางี้กดข้ามไปเลย ก็ได้ฮาคุโร่มา เรามีแค่100นะ เพราะว่าผมแลกมาแค่นี้แหละ เอาแค่พอดีเนาะ โอ้โห รู้สึกว่า เกลือแน่นอนครับ น่าจะต้องสุ่มจนการันตีอ่ะ โอ้โห เกลือเกิน เกลือกว่าตู้ปกติอีกนะ ผมจะบอกให้ เดี๋ยวเราลืมพาดูไปดู rate เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดู rate กันก่อนดีกว่า ลืมครับ rate นะครับ SP อยู่ที่ 2% เฮ้ย 2% ทำไมมันน้อยอย่างเงี้ย ขนาด 2% นะ ไม่ออกเลย <laughs> แต่ว่าไอ้ตู้ปกติเนี่ย Double S อยู่แค่ 1.2% เอง ออกง่าย แต่นี่ SP 2% ไม่ออก rate มันแบบว่าไม่ตรงปกอ่ะ เฮ้ย เอ้า ไม่ตรงปก เฮ้ย โอ้โห ลูเลียส เฮ้ย ไม่ใช่ ไอ้ลูรี ขอได้เหอะ มาครับ สวย โอ้โห เกิน เกินไป <laughs> ก็เราสุ่มไปกี่ครั้งเองอะ อุตส่าห์ไปแลกมา โอ้สุดยอด เฮ้ยสุ่มไปแค่50ครั้งเองเกินไปอ่ะ เอาเรื่องก็เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดู รายละเอียดของการที่เราได้ มาเทียสเลยดีกว่า อันนี้ก็คือการสุ่มนะครับ เหมือนกับว่าอีกนานเลยกว่าเราจะได้เนาะ เราสุ่มไป50ครั้งไม่รู้ว่า quest มีให้สุ่มอีกหรือเปล่า เข้าร่วมสังเวียนโลกมาร40เกมโอ้40เกมก็เยอะเหมือนกันนะ อันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากการสุ่มเราสุ่มแค่50ครั้งก็พอมั้ง ก็มีการไต่พวก arena พวกอะไรพวกนี้นะโอเคสุ่มแค่นี้ก็พอครับ50ครั้งก็ไม่มีอะไรมาก ไอ้ตัวเนี้ย เราจะเอาเลยหรือเปล่า ขอคิดดูก่อน โอเคเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของลูรีกันดีกว่า อยู่ไหนนะ ตัวละครนี่อยู่นี่ปึ๊บ น่ารักเหมือนกันนะเนี่ย มาดู skill ดีกว่าครับ skill ครับ ลูรีใช้หินในการ heal ฟื้นฟู 20% ของ HP สูงสุด แก่ตัวละครฝ่ายตนที่เลือกไว้ก็คือเรากดอันเนี้ยใส่เพื่อนเพื่อนจะได้ heal 20% โจมตีด้วยพลังเวททำ damage 100 แก่เป้าหมายเดียว combo นี้ไม่ต้องอ่านมากหรอกเพราะว่า ผมไม่ได้ใช้เพื่อนๆจะมาอ่านก็ได้นะครับผมอันนี้มันไม่มีอะไรมาก พรสวรรค์นะครับ หลังจากการโจมตีของลูรีจะฟื้น 10% HP สูงสุดของลูรี แก่ศัตรูฝ่ายตนที่มีแก่ตัวละครฝ่ายตนเองที่มี HP ต่ำที่สุดก็คือ เมื่อโจมตีไปอ่ะ แล้วก็จะฟื้นฟูเลือดนะครับ 10% ของ HP สูงสุดของลูรี ให้เพื่อนที่มีพลังโจมตีให้มีพลังชีวิตน้อยสุดที่มีพลังชีวิตน้อยสุด ตัวละครฝ่ายตน ได้รับฮิลจากลูรีมีโอกาส 40% ที่จะทำ combo การโจมตีทั่วไปเฮ้ย ถ้าเราได้ฮิลเนี่ย เรามีโอกาส 40% ที่จะติด combo นะครับโอ้ ดีเหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าดีเหมือนกันนะแต่ว่าตอนนี้เหมือนกับทีม combo มันเล่นยากนะครับก็ combo เราไม่ต้องไปสนใจหรอกเราสนใจแค่ว่าเอามา heal ก็พอแล้วครับ โอเคแค่นี้ก็ได้มาแล้วครับตัวหนึ่งแล้วก็มารับของต่างๆนะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้กันนะครับส่วนตัวผมได้อยู่ที่สุ่ม50ครั้งเนาะนี่ อันนี้ผมก็ได้บัตร สมุดฟ้ามาอีก6เล่ม ก็ไม่รู้ว่าจะสุ่มต่อดีหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูก่อนนะครับต้องดูสถานการณ์ก่อนว่า ไอตัวเนี้ยมันแจกอยู่แล้วแหละแน่ๆเนี่ย ก็ เดี๋ยวเอาไว้ดูอีกทีนึงแล้วกันนะครับผมว่าอีเวนต์เนี้ยมันจะจบ อีกกี่วัน อีก 14 วันกว่าๆถ้าเราไม่ได้เนี่ยเราก็ต้องมาสุ่มเนาะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าจะ ได้กันทุกคนนะครับผมไม่เกลือเนาะโอเคคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ